เวลาทำถูกอาการลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ คือใจจะ ไม่ทึบ จะโปร่ง จะโล่ง จะเบา จะสบาย จะไม่อึดอัด ไม่คับแคบ จะขยาย แม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม ไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้น ไม่มีภาพภายในให้เราเห็น แต่เรายังรู้สึกชอบ พึงพอใจสบาย นั่นแหละ เราเริ่มต้นถูกวิธีแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกเวลามันหมดไปเร็วเหลือเกิน ไม่อยากเลิกเลยนะ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เห็นอะไรกับเขา แต่ใจมันนิ่ง นุ่ม ละมุนละไม สบาย สบาย อย่างนี้ แปลว่าเราทำถูกต้องแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือรักษาสภาพนั้นน่ะ ให้มันต่อเนื่องยาวนานไป ให้ต่อเนื่องปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เป็นอมตะนิรันดร์กาลเลยให้มันเป็นอย่างนั้นไป โดยไม่คำนึงว่ามันจะเห็นหรือไม่เห็นอย่างเขา